สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมมาอยู่ที่กัมพูชาครับอารยธรรมดินแดนแห่งอารยธรรมโบร,ราณน,นะฮะเขาเรียกว่าที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รู้โดยเฉพาะคนไทยและก็คนทั่วเอเชียและคนทั่วโลกนั่นเองและผู้ที่จะมาไขาปริศนาเรื่องราวสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นก็คือผู้ที่คุกคี และผู้ที่ใช้พลังหินในการรักษาตัวเองจากโรคมะเร็งให้หายนั่นเองแน่นอนครับจะเป็นใครไปไม่ได้ในเมืองไทยผู้หญิงคนนี้เป็นที่โด่งดังและเป็นคนทําให้กระแสหินโด่งดังมาตลอดปีและตลอดระยะเวลา20กว่าปีมาแล้วนะครับนั่นก็คือกูรูหญิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยอาจารย์หญิงจุฑามาศณนะสงขาครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เสียมราฐนะครับประเทศกัมพูชาเรื่องราวของพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ชมฮะและแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับผูรูหญิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยเรื่องราวของพลังหินบำบัดวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของความพิเศษและพลังของหินนะฮะวันนี้เราจะมาเจาะจงที่3ประสานจะเป็นอย่างไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรและจะช่วยเรื่องอะไรได้บ้างแน่นอนครับผมอยู่กับอาจารย์แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณอาจารย์ ต้องบอกว่าสามประสานเนี่ยมีแต่คนสนใจเยอะแล้วก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกว่าช่วงหนึ่งหายไปเลยหินไม่มีหินหมดช่วงที่กระแสมาแล้วบอกหินหมดต้องรอสั่งใช่ไหมครับว่ะใช้เวลา3ามถึงเดือนตอนนี้มาแล้วแล้วก็แต่ละคนก็เลยแบบว่าญาติพี่น้องสั่งกันบางคนสั่ง5าเส้นบางคนสั่ง20่สิบเนี่ยเพราะว่ากลัวของหมดนะคะ 3ประสานเนี่ยนะคะง่ายๆก่อนเลยเรียกง่ายๆเลยค่ะคคลดนี่ทวงนี่พิทักษ์ทัพท์อันนี้ชัดเจนชื่อมันบอกชื่อบอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพอชื่อบอกเนี่ยค,ค,คนก็เลยสนใจและพอมีคนนําไปใช้แล้วได้ผลเนี่ยนะคะคต้องบอกว่าอย่างนี้สามประสานเนี่ยเป็นพลังสาบวกของหินสชนิดนะคะคือขยันไ ช่วยในเรื่องของการปลดหนี้ไอโอไลช่วยในเรื่องของการทวงหนี้และก็เฮสโซไนช่วยในเรื่องของการพิทักษ์รักษาทรัพย์สินนะคะทีนี้เนี่ยในสมัยโบราณนยคะขยันไนเนี่ยเขาเรียกหินปลอดหนี้คือคนพกติดตัวไปสําหรับพ่คขายนำไปติดต่อการค้าต่างเมืองอะไรต่างๆเนี่ยนะคะวานิชชอบช้าใช่นะคะแล้วก็พอติดต่อการค้าต่างเมืองแล้วมีการแลกเปลี่ยนกัน มันเป็นหินที่มีคุณค่าและก็มีราคาสูงก็เลยไม่ว่าจะเป็นหนี้ใครถ้ามีหินอันนี้สามารถจ่ายหนี้ได้ว่างั้นเถอะนะคะก็เลยมีความเชื่อกันว่าถ้าพกหินก้อนนี้ติดตัวไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยนะคะเราจะไม่เป็นหนี้ใครนะคะมันปลดภาระต่างๆออกไปได้นะคะ ทีนี้มาถึงไอโอไลไอโอไลเนี o ่ยนะคะนะเขาเรียกหินไวกิ้งนะไอโอไลเนี่ยนะเป็นหินที่ชนชาวไวกิ้งในสมัยโบราณเนี่ยคะ่ะนักเดินเรือทั้งหลายเนี่ยเขาใช้การเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะคตัดเพื่อที่จะ หาทางเวลาฟ้าปิดนะคะในการกลับบ้านเป็นเส้นทางนำทางในการกลับบ้านใช่เพราะเวลาฟ้าปิดเนี่ยอย่าลืมว่าคนโบราณไม่ได้มีปูมการเดินเรือที่จะแบบว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะเขาก็จะตัดแลวส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าจะหาแสงอาทิตย์เจอหาดาวเหนือเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยเป็นเรียกขินในการที่จะเรียกว่าการทวงคืนสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะให คู่ครองเอาติดตัวไปเพราะว่าของของฉันคนรักของฉันฉันจะได้คืนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นพอสมัยต่อๆมามีการการค้าการเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องพกติดตัวเพราะว่า ไปเมื่อไหร่จะได้กลับมาครบถ้วนเมื่อนั้นนะคะทวงคืนของรักของห่วงของเรารวมไปถึงว่าใครเอาเงินทองใครยืมทรัพย์สินของเราไปจะได้คืนกลับมาด้วยนะคะตัวสุดท้ายนี่เลยค่ะสีน้ําตาลส้มเนี่ยนะคะชื่อเฮทโซไนท์เฮทโซไนท์เนี่ยเป็นหินตระกูลเดียวกับโกเมนนะคะซึ่งเป็นหินที่ต้องเรียกว่าเป็นการพิทักษ์รักษาสิ่งดีๆต่างๆที่เป็นของเรานะคะเคยมีคนบอกว่าอย่างนี้ในสมัยก่อนถ้ามีการ ทะเลาะบ่อแว้งกันแล่งชิงมรดกอะไรเหล่านี้นะคะถ้าอะไรที่จะเป็นของเราจะไม่มีใครกล้าแย่งไปจะไม่ได้รับการถูกแย่งไปเด็ดขาดดังนั้นเนี่ยพออาจารย์นําพลังของหินสามชนิดนี้มารวมกันนะคะและเอามาขานพิธีที่เข้มขขังพลังสุดๆแล้วเนี่ยนะคะมันยิ่งเพิ่มพลังของหินนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถช่วยเหลือสําหรับคนที่มีปัญหาได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินนี่แหละเนาะโกรดนี่ทวงนี่ ทักรั์ค่ะนะคะสอย่างเข้าด้วยกันนะคะบางคนบอกว่าหนูไม่มีนี่จะทวงอาจารย์หนูมีแต่เป็นนี่คนอื่นใช้ได้เหมือนกันค่ะนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาอื่นๆก็ได้นะคะแต่สโลแกนมันอยู่อย่างนี้ไงปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ซั์นะคะจําง่ายๆและก็ใช้ได้ผลดีมากจริงๆค่ะอาจารย์ครับค่ะที่ยา จากวันนี้ที <c oughs> เ่เรามานั่งอย่านีผมขนลุกตลอดเลย <c oughs> น,นี่คือตอนนี้อากาศกำลังบอกว่าตอนนี้คือช่วงเย็นๆนะใช่ค <c oughs> ่ท <c oughs> ะทิย์กำลังอัดสดงเลยนะเป็น <c oughs> บรรยากาศอย่างนี้ทำไมาเลือกที่นี่มาทำพิธีอาจารย์จะสื่ออะไรคุณผู้ชมอาจารย์อยากจะสื่อว่า <c oughs> สิ่งที่ดีๆมีพลังดีถ้ามาอยู่ณสถานที่ที่มีพลังอันศักดิ์สิทธิ์ดีๆแล้วด้วยเนี่ยนะคะจะยิ่งเพิ่มพลังให้หินได้นะคะพเพราะฉะนั้นเวลาคุณผู้ชมได้ไปเช่าบูชาไปสวมใส่แล้วเนี่ยค่ะจะได้รับพลังที่ดีและได้รับพรที่ดีนะคะมันจะทําให้ทุกท่านได้รับพลัง <ๆ S 1> เหนือพลังมากยิ่งขึ้นอีกด้วยสวดเพื่อเปิดทางหมายถึงเราจะทําการใดๆต้องเปิดคือหมายความว่า จะทําการสิ่งใดๆต้องเปิดก่อนเปิดให้ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วเราก็ชุมนุมท่านพอเปิดเหมือนกับเปิดทุ่งปวดท่าเปิดป่าเปิดเขาที่เราจะไปเนี่ยเปิดให้โปรง่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นว่าที่ติดขัดก็ดีมีอุปสรรคใดๆก็ดีเราก็ปัดอุปสรรคทิ้งทั้งหมดแล้วเราก็เปิดให้ให้เทวดาเห็นเราเราเห็นเทวดาอย่างนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อุสาห์อุสาธุอุกาศอุกกากายกรรมังวชกรรมังมโนกรมังานนี้ถ้าไม่มีใบสีไปเนี่ยถือว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาต้องการแค่ใบสีเขาไม่ต้องการข้าวแขกเงินทองข้าวของการสิ่งไปขลุวะแล้วเราก็นำกล่าวกล่าวแล้วเดี๋ยวเขาก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงานพุทธาพิเศษก็ดีหรืองานอะไรดีที่ในเมืองไทยนะ ล้วนแล้วแต่ต้องมีใบสีและมีพระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนว่าเรามาขอร้องท่านก็จะอนุเคราะห์และสงเคราะห์ให้เราขอให้สําเร็จสําเร็จสําเร็จเอวังว่จจะนังสุนาจิตตังคุณพ่อมาช่วยข้ามันดาอยู่หลังคุณแม่มาช่วยข้าบีดาระวังอนาสุนาโนมุตายาโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นณอักขระเลียนสารพัดวิชาอาถันที่เราทํานี่มันเกี่ยวกับอาถันสารพัดวิชาก็เปิดหมดถือว่าเป็นจุดกําเนิดของขอม อาขละเลขยันทั้งหลายหรืออะไรไปจากตรงนี้แล้วก็แผ่หลายไปถึงทางตอนเหนือตอนใต้อะไรของไทยไปหมดไปอินเทวเทพเทวอาคันตุกาเทวตารุกขเทวพฤกษาเทวาอโโขเยสุเขนะจักขามิหังถ้าเราอาธิฐานขอว่าขอในสิ่งนั้นอธิษฐานขอก่อนเมื่อขอแล้ว,ลวเราก็ได้สมความมุ่งม,มั่นปรารถนาทีละอย่างนะไม่ใช่ทีเดียว5้าอย่าง เทพเทวดามาช่วยไม่ใช่ว่าเราเก่งเราอะไรแต่ว่ามีเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมาช่วยเราไปทําในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่ได้ไปนั่นเราเอาใบสีไปถวายเขาก็รับรับแล้วเขาก็ให้พรกลับคือเหมือนกับเขาปลุกเสกเราพูดไงว่าเขาปลุกเสกถ่ายพลังงานให้ อย่างงหัสเสสุอุขิขตาคาสติขัตทะตังปะคโมตัง,งนิพานังปารมังสุขังทากิจการที่หนึ่งกการใดเมื่อใดขอให้สําเร็จสําเร็จสําเร็จสาเร็จสําเ,เ,เ,เร็จโอมอิติสุขโตอะรงพุโธแล้วก็แง่คิดอาจารย์ตอนนี้คือต้องบอกว่า กระแสของหินเนี่ยอาจารย์ก็คือจิกซอหนึ่งความสําเร็จที่ทําให้หินวันนี้ต้องบอกว่าทุกคนใส่อาจารย์เตือนนิดนึงะแง่คิดในการใช้ค่ะคือหนึ่งเลยนะคะต้องต้องเชื่อมั่นก่อนว่ามาจากคนขายที่เชื่อถือได้นะคะเพราะว่าอย่าใช้ตามแฟชั่นใช้ตามแฟชั่นบางทีซื้อแพงไปแต่ไม่ได้อะไรเลยก็มีนะคะหนึ่งเลยหินจะต้องมีพลังดีๆค่ะนะคะมาจากแหล่งพลังที่ดีและก็ จากคนที่คุณเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้รับพลังไปเต็มๆเ,เลยค่ะครับคุณผู้ชมใครที่สนใจเรื่องราวของหินมงคลนะฮะ,ะก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกเราจะลาด้วยบรรยากาศที่นี่ผมเริ่มขนลุกนะอาจารย์มพู่ตรงนะมือกี้มือมกี้้องบอกว่าที่นี่ร้อนร้อนแห้งเหงื่อออกนะเหงืออนะ่เงอเต็มเตมแต่พอผ้าทิศอัดสงแล้วปั๊บเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันสอยู่แปลกๆมันอาจจะเพราะว่าดินแดงเขาเรียกว่ารับพลังได้นะคะนะครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะ เรายกจับสองาวาวเ่เพื่อควเพียรดยากกันตั้งหนากอาวกอาวจมโศมกอกายหลีกนาาเราใจจับยองเลอก ក្រុមប្រជារាស្រ្តកម្ពុជាមានចំណាដូចជាអរម័យទៅចិត្តគិតគណាឲ្យមានពលិបាមេអង្គខ្ញុំបាទឬឲ្យមានតែចេះខ្លាំងខ្លាដល់ទីបាត់ទិយមបាទព្រះព្រះព្រះឲ្យមាននាតลอดទៅครับ